ค่ะวันนี้น้องรันอยู่ที่อะไรอ่ะ
ผาช่อ
จากท่าบอลพ่อ
วันทูที่ โอ้โหวับกลับมาที่ทางเข้าเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยว
ที่จริงแล้วน้องรันเดินมา
เอา นี่นะครับเพื่อนๆนี่ บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ
อย่าเพิ่งจับมืออย่าไปจะทำอะไรให้ดูให้จะต่อยต่อยต่อยให้หึงเห็น
วันนี้น้องรันรันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอุทยาน แห่งชาติแม่วางเราจะไปเที่ยวผาช่อกันนะฮะเพื่อนๆ
ตอนนี้ข้ามาที่ห้องน้ำก่อนนะคะ
แต่ นี่ฮะ น้องรันมาห้องน้ำก่อนเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราไปเจอที่ผาช่อเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ
ตอนนี้กำลังจะไป
อันนี้ขนาดว่าเป็นแค่ ที่ทำการอุทยานนะเพื่อนๆดูดิบรรยากาศดีมากเลยนะเพื่อนๆ อุทยานแห่งชาติแม่วางนะเพื่อนๆนี่แต่เป้าหมายของเราคือผาช่อนะเพื่อนๆนี่เรามาแวะ ถามข้อมูลเจ้าหน้าที่แล้วก็มาแวะเข้าห้องน้ำกันนี่เพื่อน เย็นสบายมากเลยเพื่อนๆนี่ โอ้โหเพื่อนๆ ที่อุทยานมีหุ่นยนต์เพื่อนๆนี่หุ่นยนต์เด็กเพื่อนโอ้โห เขาทำพุงใหญ่ไปนิดนึงป๊าป๊าว่าเอาหายไปแล้ว หุ่นยนต์เด็กเฮ้ยหุ่นยนต์มีการคันด้วยเหรอ เอ้ย หุ่นยนต์โดนเอาหุ่นยนต์ลิงอย่างเงี้ย
คุณยมพูดได้
จริงเหรอ นี่ฮะ พูดดีพูดดี
พี่ไม่ดี
อันนี้มันเป็นหุ่นยนต์กวนตีนนี่นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราป๊าป๊าจะวับไปที่อุทยานเลยนะเพื่อนๆนี่
วัดไปเลยมาวัดไปเลยวัดไปเลย
วับไปเลยนะ one two three กระโดด โอ้โหนี่นะครับวับมาถึงแล้ว
ขอน้ำหน่อย
ผาช่อนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงตรงนี้แล้วก็ไปหาผาช่อข้างในระยะทางกี่กิโลนะแม่500 เมตรนะเพื่อนๆนี่ฮะตอนนี้เรามาชมวิวก่อน
Okay.
นี่ฮะ400 เมตร โอ้นี่ครับเพื่อนๆ400 เมตรนี่แป๊บเดียวเองครับเพื่อนๆแต่จะมีแบบเดินลงเดินขึ้นเนาะนี่ครับเพื่อนๆวิวสวยมากเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟด้วยนะเพื่อนๆจิบกาแฟชมวิวนี่ น้องละลันยังไม่เดินเลยกินน้ำแล้วเพื่อนนี่ วันนี้น้องละลันไหวไหม ไหวปะ อะไรโชว์อะไร หลอด วันนี้
ไม่ใช่หรอธรรมดานะ
หลอดอะไรลูก
มันคือเครื่องทำอากาศให้น้ำเย็นมากเลย
จริงเหรอ แต่ว่าวันนี้ลูกจะไหวใช่ไหม ไหวเปล่า ไหวนะ ชัวร์ พูด เพื่อแบบ ไหวจริงๆหน่อยไหวนะ โอเค นี่ฮะเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆมาเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับเพื่อนๆสวยมากเลย เมื่อก่อนตอนที่ป๊าป๊ามา ตอนนั้นยังไม่มีน้อง
แล้วเราดูหุ่นยนต์เห็นไหม
ตอนนั้นยังไม่มีน้องลันลันอ่ะมันไม่ได้เท่แบบนี้เพื่อนๆนี่ตอนนี้โคตรเท่เลยไป
เห็นไหมที่น้องอะไรเป็นหุ่นยนต์
เห็นแล้ว อ่ะไปเลย
นี่ไง
ไปเลยไปเลย นี่มีป้ายบอกเขาด้วยนะว่าห้ามเสียงดังโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดห้ามสูบบุหรี่ห้ามกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ห้ามเอาของจากข้างในอุทยานออกไปข้างนอกมาเพื่อน
กินเหล้า
นี่เดินลงไปอย่างนี้เลยเพื่อน อุ๊ดีนะป้าป้ายังมีพลังขาเพียงพอที่จะเดิน อ่ะเป็นไง บรรยากาศเป็นไงบ้าง
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
ให้บรรยายภูมิประเทศมาวัดดีเจ้าอะไรอ่ะ
คนเมืองนะ
โอเคโอ้โหเนี่ยเพื่อน วันนี้ท้องฟ้าแบบไม่มีเมฆสักก้อนเลยวันนี้ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆแบบนี้
เราเดินบันได50ขั้น
150ขั้น
150 ขั้นเราถึงเข้าประเทศอีกแล้ว
<laughs> โอเคนี่ครับเพื่อนๆนี่ น้องนี่ป๊าป๊าจะแปลไทยให้ฟังนะหลังจากที่เราเดินลงบันได
ตอนนี้เรามาได้ไงลงไป
150 ขั้น แล้วเราก็เดินแบบภูมิประเทศนี่
น้องเป็นคนเมือง
ฮะ
แต่
แล้วก็เดินเส้นทางปกติต่ออีก
ว่าน้องเป็นคน ก่อน
กี่ เดินเส้นทางอีกปกติเท่าไหร่นะแม่
300 เมตร
300 เมตร
ดูหัวจุกของหนูสิ
300 เมตรนะเพื่อนไม่ใช่300 เมตร
เอาทำไมหัวเป็นแบบนี้อะคะ
นะฮะเพื่อนๆเราก็จะเดินเป็นแบบเป็น
น้องเป็นคน
เหมือนเป็นร่องน้ำธรรมชาตินะเพื่อนๆนี่
เอ๊ะ ตาย คนขาย
นะฮะเพื่อนๆอิทธิพลแรงลมนี่ฮะเพื่อนๆนี่นะเพื่อนๆรูปคือตรงนี้นี่ของจริงอยู่ตรงนี้โอ้
ตรง ก้อนนี้คือก้อนอันนี้นะคะ
นี่ใช่ไหม นี่ครับเพื่อนๆของจริง
ก้อนนี้
ไปต่อ
น้อง
ตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นร่องน้ำธรรมชาตินะฮะที่เกิดขึ้นมาเมื่อก่อนนี่
แล้วปิ้งเอา
โอ้โหบรรยากาศแบบว่า เป็นรูแบบของจริงเลยอ่ะ
พิง
เขาไม่ได้เมคขึ้นมาใช่ไหม ใช่ไหมบีบี นี่ น้องรันแบบว่าเดินแบบนี้สบายมากเพราะน้องรันเก็บเห็ดบ่อยๆอันนี้คือสบายสุดๆเก็บเห็ดเหนื่อยกว่านี้ใช่ไหม
อันนี้คือแบ็คพิงอัน
โอ้ไหนยืมที่ส่องทางไกลหน่อย
แบ็คพิง
ที่ส่องทางไกลของน้องรันรันนะเพื่อนไหนดูดิ โอ้โห มันเห็นจริงใช่ไหม
ไปเห็นไหม
อุปกรณ์ช่วยของเขานะครับเพื่อนๆ
น้องอะไรอยากถ่าย
ทรายแป้งของผาช่อนะเพื่อนๆในภาพเขาบอกว่าเจอที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะเพื่อนๆนี่อันนี้คือในรูปกับอันนี้ของจริงที่เดียวกันนะครับเพื่อนๆนี่
เพื่อน
อะไร เธอเอามาจากไหน
นี่
ใครเอามาไว้ตรงนั้น
ขโมย
เออใช่เหรอ นะเพื่อนๆตอนนี้เราก็เดินมาครึ่งทางแล้วนะฮะเพื่อนๆนี่ อุ้ยมีสะพานให้เราลอดด้วย อ่ะน้องลาลันเหนื่อยยัง น้องลาลันเหนื่อยยัง เพื่อนตอนนี้เราก็เดินมาครึ่งทางแล้วใช่ไหมเบบี ครึ่งทางยัง เหนื่อยยังเบบี ไหนหันหน้ามาบอกเพื่อนๆหน่อยซิว่าเราอยู่ตรงไหนล่ะ
เมื่อกี้เจอสายละเอียดด้วย
ไฟละเอียดเหรอ ไฟแป้งไม่ใช่ไฟละเอียด ไฟมันก็ละเอียดหมดแหละนี่คืออะไร นี่เขาเจออะไรไม่รู้กลางทางเพื่อนๆนี่ เอ้า มันไม่เห็นข้างล่างหรอกนะเห็นแต่ข้างบน นี่ฮะเพื่อนๆอ่ะไปต่อไปต่อกัน เพื่อนๆเรามาถึงม่อนลองแหงแล้วเพื่อนๆไปพี่บี ไหวเปล่า
นี่น้ำทำไมคะ
ไหวเปล่า
ไม่ไหว
นี่นะเพื่อนๆ ผ่านม่อนลองแหงแล้วก็น่าจะถึงแล้วนะโอเค นี่มาถึงครึ่งทางของม่อนลองแหงแล้ว ไหนไหนไหน รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เหนื่อย
เราหายใจโคตรดังเลย หายใจเฮ้อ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  ไหนมาฟังเสียงหายใจเลย
ไม่หายใจด้วย
เราเธอกั้นหายใจเลยเหรอ โอเคเพื่อนๆไอ้นี่เรามาครึ่งทางนะเพื่อนนี่มันเป็นจุดแวะพักนี่ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนี้เพื่อนนี่ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปอีกเพื่อนๆนู่นขึ้นไปต่อ เอ้ยป๊าป๊าเหนื่อยแล้ว ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ต้องไปอ่ะเร็วจะถึงแล้วลูก
นั่งรอตรงนู้นได้ไหม
ไม่เอา จะถึง
นั่งรอนี่ตอนกลับนี่แม่ไม่ได้มาทางนี้นะ
จะถึงแล้วเนี่ยไป นี่นะฮะ
อีกกี่วันนะ อีกหนึ่
อีก10 นาทีก็ถึงแล้ว
งวัน
นี่เพื่อน
1 ปีเหรอ
เพื่อนเพื่อนที่มาเที่ยวผาช่อก็ต้อง ออกกำลังกายก่อนมาหน่อยนะเพื่อนๆมันจะเหนื่อยๆหน่อย
แม่คะทำไมถึงต้องเป็น1
นี่
ปีเลย
แล้วนี่เราก็มาถึงสถานี อัศจรรย์ไม้เป่าพืช ไม้เป่าพืชคืออะไรอ่ะ นี่นะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราจะไปดูที่ของจริงอยู่ไหนไม้เป่าพืช ครับน้องๆ เวลาน้องๆ เอาขนมมากินน้องๆก็ เอามาทิ้งด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ อันสีเขียวอ่ะ สีเขียว
เขียกินเหลือเหรอ
กินเหลือ
อะไรนะ
ขยะที่สามารถย่อยสลายได้สีเขียว สีน้ำเงินคือ
ได้
ขยะทั่วไป
อันนี้คือ ขยะ
ทั่วไป
เป็นถุงนะ
แล้วก็อันสุดท้ายคือ
อันนี้คือ
รีไซเคิล ใช่ไหม
แก้ว
เออนั่นแหละ <laughs> นี่ครับเพื่อนๆเราจะถึงผาช่อแล้วนะนี่ ตรงข้างหน้าเราน่าจะเป็นผาช่อแล้วเพื่อนๆ ป๊าป๊าได้ยินเสียงของ people ที่พูดคุยกันนี่ไป เดินไปเลย น้องลันลัน5 ขวบยังสบายๆใช่ไหม โอ้โห
ตอนนี้ยังถึงผาช่อแล้วนะคะ ไปลงกันเลย
นี่นะครับเพื่อนๆ ผาช่อเป็นไงครับเพื่อนๆว้าวยิ่งใหญ่อลังการมาก
ไปดูป่าช่อกันนะคะตามเลยค่ะสวยมากเลยนะคะ
ไปเลยครับเพื่อนๆไปดูกัน โอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ห่วยเหนื่อยหน่อยนะคะยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนี่เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูคุณลุงคนนั้นตัวเล็กนิดเดียวนี่ เดี๋ยวน้องลันลันจะต้องลงไปนะเพื่อนๆนี่เราไปดูผาช่อใกล้ๆกัน
นี่นะคะป่าช่อ
เพื่อน ก่อนที่เราจะไปเดินผาช่อเรามาเจอนี่เพื่อนเสาโรมันเพื่อนๆนี่
ไปลั่น
เพื่อนๆดูตรงนี้
เพื่อนๆตรงนี้คือตรงนู้น
เสาโรมันเพื่อนๆนี่
เพื่อนๆตรงนี้คือตรงนี้นะ
โคตรเท่เลยเพื่อนๆ สวยไหมสวยไหม สวยป่ะ มันคืออันนี้เหรอใช่ไหม
อันนี้คืออันนี้
นี่อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่
สวยมากเพื่อนๆ ดูความชันของบันไดที่เราต้องเดินนะเพื่อนๆนี่ เธอไปเต้นอะไรเนี่ยฮะ นี่นะเพื่อน ป๊าป๊าต้องเพื่อนต้องมาเองนะเพื่อนๆจะได้เห็นความอลังการนะเพื่อนนี่ เห็นไหมเพื่อนโอ้โห
เพื่อนๆดูน้องเลยว่าสวยไหม
ความสูง30 เมตรเพื่อนๆดูดิยิ่งใหญ่มาก
เพื่อนๆสวยไหม
เพื่อนๆสถานีที่9เรามาถึงแล้วนะฮะเพื่อนๆนี่ น้องลันลันไปอยู่ตรงโน้นรอแล้วเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาเพื่อนๆเดี๋ยวป๊าจะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามมากเป็นไงเป็นไงสวยไหม คุณน้องลันลันสวยไหม
ป๊าป๊า
อะไรลูก
คน นั้นเชื่อเหมือนป๊าป๊าเลยอะ
นี่ฮะเพื่อนๆดูดิ เพื่อนๆใครมาเชียงใหม่มาเยือนมาเที่ยวนะครับเพื่อนๆสวยมากครับเพื่อนๆเนาะ เรามาถึงสถานีสุดท้ายกันแล้วนะครับเพื่อนๆ สถานีผาช่อนี่ครับเพื่อนๆโหที่ผ่านมามันเป็นแค่น้ำจิ้มจริงๆเพื่อนๆดูของจริงตรงนี้ดิ ใหญ่โต น้ำจิ้มสุกี้เลย
อะไรนะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นของจริงนี่ครับเพื่อนๆน้องลันลันจากที่ อะไรนะ งอแงแล้วเพื่อนๆตอนนี้พอมาเจอของจริงก็เลย พลังกลับมาอีกครั้ง ใช่เหรอพี่โรเฟ่เต้นอย่างนี้เหรอ นี่นะครับเพื่อนๆ อลังการมากเลยเพื่อนๆนี่
พร้อมยัง
พร้อมอะไร
พร้อมกระโดดไหม
one two three เพื่อนๆห้ามน้องๆกับเพื่อนๆผู้ปกครองห้ามออกไปจากสถานที่ที่เขาจัดให้แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนดูตรงนี้ดูมุมนี้ อันนี้คือเราอยู่มุมผาช่อนี่เพื่อนดูข้างล่าง มันเป็นเวิ้งเพื่อนๆใหญ่โตมากนี่เห็นไหม ดูพี่คนสวยคนนั้นดูตัวเล็กนิดเดียวเลยเพื่อน โอ้โหใหญ่เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวโอ้โหเพื่อนดูดิหัวเปียกมาแล้วเพื่อน หัวโลเฟ่เปียกแล้วเพื่อน อ่ะเต้นดิเต้น ถึงแม้เราจะไม่มีแรงแต่เราก็จะเต้น นี่นะครับเพื่อนๆ เรากำลังจะ เดินทางกลับกันแล้วนะฮะเพื่อนๆนี่ เส้นทางกลับของเราก็จะเป็นแบบร่องน้ำเหมือนเดิมเพื่อนๆ เมื่อสมัยโบราณอ่ะมันน่าจะเป็นเส้นทางที่น้ำมันไหลอยู่เพื่อนๆแล้วมันก็กัดเซาะให้เป็นอย่างนี้ มันเป็นทางลัดยังไงมันตัน นี่เพื่อนมันจะ มี อันเล็กเพื่อนๆนี่อันเล็กเราไปดูอันเล็กกัน
น้องอังจิ๋ว
เพื่อนมันจะมีผาช่อจิ๋วเพื่อนๆนี่ฮะ มีป้ายบอกว่าก้อนหินอาจจะถล่มใส่หัวได้เพื่อนๆนี่ ขนาดอันจิ๋วนะเพื่อนมันยังสวยเลยเพื่อนๆดูดินี่อันจิ๋วนี่ อันนี้อันใหญ่อันใหญ่ที่เราอยู่เมื่อกี้แล้วนี่อันเล็กเพื่อนๆนี่ สวยไหมสวยไหม
ไม่สวย
เอ้า ก็หลังจากที่เราออกจากผาช่อก็จะมี เส้นทางกลับของเรานะครับเพื่อนๆนี่ห้อมกองกีดนี่ครับเพื่อนๆห้อมกองกีดก็คือเป็นเส้นทางที่
เป็น
แคบนะเพื่อนๆห้องกองกีดแปลว่าแคบนี่ ห้อมกองกีดมหัศจรรย์ธรณีแปรสันฐานอีกแล้ว นี่ครับเพื่อน
พี่คนนี้ค่ะ
ก็เหมือนเดิม เป็นเส้นทางน้ำไหลสวยมาก เอานี่ฮะไหนๆดูดิ
น่ารัก
นี่ฮะเขาเจอก้อนหินสวยครับเพื่อนเพื่อนๆคิดว่าสวยไหมฮะ ถ้า
เฮ้ย
เพื่อนๆคิดว่าสวย พิมพ์อะไรก็ได้มาให้หน่อยฮะนี่แต่เราไม่เอากลับบ้านนะหมีไม่เอากลับบ้านนะ
ตอนนี้ไม่สวยเลย
ที่บ้านเราก็มีหินอะไปเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะพาไปดู
ที่บ้านเรามีหินเสียงเหลี่ยม
เส้นทางห้อมกองกีด
เพื่อนๆที่บ้านเรามีหินเสียงเหลี่ยม
นี่ หินอะไรนะ
หินเสียงเหลี่ยมอะไรนะ
สามเหลี่ยม
หินสามเหลี่ยม ป้าป้าต้องคอยแปล
เสียงเหลี่ยม
ภาษาน้องลาลันให้ฟัง นี่ฮะเพื่อนๆกองกีดก็คือทางแคบนั่นเองครับเพื่อนๆนี่ ป้าป้าแปลได้เพราะป้าป้าเป็นคนเชียงใหม่ไป ตรงนี้แคบมากนะเพื่อนดูดิโอ้โห
เพื่อนๆก็หินลูกรองเท้า
ก้อนหินรูปรองเท้า
ก็หินลูกเพชรก็มีขอได้ไหมอ่ะ
ไป
พระเจ้าขอดีเนอร์
อ่ะบีบีเดินเดินเดินไปให้เพื่อนๆดูดีว่า นี่ฮะน้องลาลันฝูง
ไม่เหมือนมีคนซื้อมากเลยอ่ะหักได้
น้องลาลันฝูง125เพื่อนนี่ดูเส้นทางเพื่อน แคบมาก
เพื่อนๆดูสิทำไมมันเหมือนโดนซื้อมากเลย
น้องลาลันเจอของที่ไม่ใช่ของธรรมชาตินะเพื่อนๆก็เลยเก็บ แต่ถ้าเป็นของธรรมชาติเราไม่เอาไปนะเพื่อนๆนี่ น้องลาลันเจอ
ไปแมนสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน นี่คือแมงมุมที่อยู่ในธรรมชาติของที่นี่นะเพื่อนนี่
ขอลองจับยายไปมุมได้ไหมเจ้า
ไม่จับไม่จับ
ขอลองจับนิดนึง
นี่ครับเพื่อนๆ เวลาเจอ สิ่งมีชีวิตอะไรก็ไม่ต้องไปจับนะเพื่อนๆให้เขาอยู่แบบ ธรรมชาติดีกว่านี่เพื่อนโอ้โหดูทางออก
ห้ามทำเหมือนน้องอันนั้นนะตัวมาแดกด้วยไอ้โบเกไอ้ยอน
ดูดิ ร่องที่เราเดินนี่มันแบบ เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติมากเลยเพื่อนๆดูดิ เนี่ย เราเดินอยู่ในร่องของร่องน้ำนี้น่าจะมีอายุเป็น100 ปีนะนี่มีรูปปั้นไหมเพื่อนนี่รูปปั้นเด็กอะไรก็ไม่รู้เพื่อนไปต่อกัน หุ่นยนต์ เพื่อนหลังจากที่เรากลับจากผาช่อมันจะมีเส้นทางที่อยู่นอกเส้นทางอะไรเงี้ย ป๊าป๊าก็เลยลองมาดูนี่ครับเพื่อนมีสปา
สปาเท้า
เท้าเพื่อนนี่
ก็เสือนี้ให้แม่เสือนั้นไป
เราเดินเท้าเปล่าแล้วก็
ป๊าป๊าถือสิ
นี่สบายโอ้ยเจ็บเท้าเหมือนกัน
ป๊าถือ ป๊าป๊าถือ
เพื่อนๆ สำหรับป๊าป๊ามันไม่สปาเท่าไหร่เพื่อนๆเจ็บ
ใช่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เก็บอ่ะ
ไอเจ็บๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราแบบเลือดลมเดินดีไงบีไปนี่น้องรันขี้โกงไปเดินไหลทาง สปาอุ้งเท้าระยะทางนี้ประมาณเท่าไหร่ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย ตอนนี้เราก็
สวา
ขากลับแล้วนะน้องรันบอกว่าเหนื่อยมากน้องรันขอวาพเพื่อนๆอ่ะ one two three โดดสูงๆดิ one two three โอ้โหวาบกลับมาที่ทางเข้าเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยว
ที่จริงแล้วน้องรันเดินมา
เอาไปบอกเขาทำไม ไม่เหนื่อยใช่ไหม ไม่เหนื่อยใช่ไหมหันหน้ามาทีดิเหนื่อยป่ะ ไม่เหนื่อย
แม่
นี่ฮะเพื่อนๆ
บอกว่าจะเชื่อนี้ให้บีบี
เรามาถึง ทาง ต้นทางแล้วเพื่อนๆนี่ ป๊าป๊าให้เพื่อนๆดูจุดชมวิวอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆนี่ โอ้ย กว้างขวางมากเพื่อนๆ แนะนำให้เพื่อนๆมาตอนเช้าๆดีกว่านะเพื่อนๆเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็ร้อนเหมือนกันเพื่อนๆนี่ ดีนะมันมีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ นี่ฮะเพื่อน
ตัดคลิปให้เป็นเดิน
ถ้าไม่มีร้านกาแฟนี่พอเดินกลับมาแย่เลยเพื่อนนี่
น้องกำลังเดินมาต้องตัดคลิป มันจะได้
1 กิโลพอดีไปกับ
เป็นอันนี้เอง
เพื่อนๆต้องดูแล้วก็กดไลค์เยอะๆใช่ไหม
ใช่
น้องลานอุตส่าห์เหนื่อย
กดได้ถึง10,000 ไลค์เลยนะ
Okay.
ใช่ไหมอ่ะ
อุตส่าห์เหนื่อยใช่ไหม
กดไลค์10,000 ไลค์เลย
โอเค
แม่ค่ะใช้คลิปเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปให้ด้วยนะคะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยบ๊ายบาย
เริ่มอาการบ่ดี ความคิดที่เห็นคือเธอบ่แค่ บ่ได้มีอาการแทรก